พลเรือนเขมรกำลังเกิดกระแสถกเถียงอย่างร้อนแรงหลังมีเพจข่าวและผู้ผลิตคอนเทนต์บางรายเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จกล่าวหาว่าลิซ่าBLACKPINKเรียกร้องให้กัมพูชายกเขาพระวิหารให้ประเทศไทยเพื่อแลกกับการมาเยือนกัมพูชาโดยมีการอ้างว่าลิซ่าพูดประโยคที่ค่อนข้างรุนแรงนี้ว่าถึงจะไม่มีแฟนคลับในกัมพูชาแต่ก็ยังดังอยู่ดีถ้าอยากให้มาเหยียบแผ่นดินกัมพูชาก็ต้องยกปราสาทพระวิหารให้ก่อนเพจโซโล่ทีวีโพสต์เอาไว้แต่ลบไปแล้วซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าได้ยินแล้วไอ้หมาชาติต่ำผู้หญิงสยามลิซ่าBLACKPINKพูดถากถางแรงๆไม่แคร์แม้แต่น้อยเกี่ยวกับกัมพูชาเธอไม่สนใจเลยว่าไม่มีแฟนคลับเขมรก็ยังดังอยู่ดี ถ้าอยากให้เธอเหยียบแผ่นดินเขมรก็ต้องยกปราสาทนี้ให้เธอซะก่อนถึงจะได้ โดยเพจโซโล่ทีวีได้มีการอ้างอิงว่าเป็นคำพูดของอุ่นสะอาดผู้โด่งดังในกัมพูชาผ่านแพลตฟอร์ม TikTok มีผู้ติดตาม 2.1M และเป็นเจ้าของแบรนด์ดัง Baby Skin Cambodia และนอกจากนี้ยังอ้างอีกด้วยว่านางเอกสาวอย่างกบสุวนันท์ดาราที่เคยตกเป็นประเด็นจากการถูกใส่ร้ายจากหนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์จนก่อให้เกิดจราจลเกิดการเผาสถานทูตไทยณกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาในอดีตโดยรอบที่มีการอ้างว่ากบพูดว่าถ้าอยากให้เธอมาถ่ายหนังในกัมพูชาก็ต้องยกนครวัดให้เธอไปก่อนอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริงและไม่มีหลักฐานใดๆที่สนับสนุนคำกล่าวอ้างนั้นโดยแฟนคลับจำนวนมากได้ออกมาโต้แย้งพร้อมแนบหลักฐานว่าลิซ่าไม่เคยแสดงออกถึงความต้องการสิ่งใดจากกัมพูชาเลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้งนี้จากข้อเท็จจริงคือลิซ่าเคยกล่าวถึงกัมพูชาเพียง2ครั้งครั้งแรกเมื่อแฟนคลับกัมพูชาสอนสมาชิกวง BLACKPINK พูดภาษาเขมรซึ่งเป็นคลิปสั้นที่แพร่หลายบนโลกโซเชียล
ជំរាបសួរ
Uh-huh.
Right?
Yeah.
ជំរាបសួរ
ครั้งที่2เมื่อลิซ่าเขียนข้อความให้กำลังใจเยาวชนชาวกัมพูชาและได้บริจาคเงินสนับสนุนกิจกรรมเยาวชนในประเทศ อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานใดแสดงว่าลิซ่าเคยเรียกร้องหรือแสดงท่าทีต้องการโบราณสถานจากกัมพูชาอย่างที่ถูกกล่าวหา ทั้งนี้แฟนคลับชาวกัมพูชาจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้เพจต้นทางเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างสุภาพแต่กลับถูกตอบโต้ด้วยคำพูดดูหมิ่นเช่นอย่าโลกสวยเกินไปเด็กยังไม่รู้จักโตไม่มีจิตสำนึกรักชาติทั้งนี้การไปคอมเมนต์เพื่อข้อเท็จจริงของแฟนคลับกัมพูชาแค่ไม่ต้องการให้เผยแพร่ข่าวปลอมกลับถูกตีตราว่าเป็นพวกไม่รักชาติ จะไม่ชอบก็ได้จะไม่สนับสนุนก็ได้แต่ถึงกับแต่งเรื่องให้คนอื่นเสียหายนั่นคือการลดค่าของตัวเอง การรักชาติไม่ใช่การโกหกหรือบิดเบือนข้อเท็จจริง แต่คือการกล้ายืนข้างความจริง แม้มันจะไม่ถูกใจคนส่วนใหญ่ก็ตาม อีกทั้งยังมีการตั้งคำถามไปยังผู้ผลิตคอนเทนต์ว่าคุณรักชาติจริงหรือแค่ใช้คำว่ารักชาติเพื่อสร้างกระแสด่าไอดอล มิหนำซ้ำยังถูกล่าแม่มดเรียกให้อัดคลิปขอโทษจากคนที่โพสต์เรื่องเท็จนี้
OK ខ្ញុំចេញវីដេអូនេះមកខ្ញុំចេញមកសុំទោសបងស្រីឈ្មោះម៉ាតាដែលខ្ញុំយកច្រឡំពីគាត់ខ្ញុំថាឲ្យគាត់ខ្ញុំជេរគាត់អីចឹងណាខ្ញុំសុំទោសអញ្ចឹងបងជួយលុបផុសចេញផងខ្ញុំសុំទោសបងហើយអញ្ចឹងបងជួយលុបផងណាអរគុណច្រើន។
อย่างไรก็ตามดราม่าครั้งนี้สะท้อนภาพใหญ่ของวัฒนธรรมข่าวปลอม และการใช้คำว่ารักชาติในทางที่ผิด ในยุคที่ทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย การกลั่นกรองข้อเท็จจริง และการเคารพศักดิ์ศรีผู้อื่น คือหัวใจของสังคมที่มีวุฒิภาวะ การรักชาติต้องเริ่มที่การไม่แต่งเรื่องโกหก ให้ใครต้องเสียหายนั่นเอง